ค่ะก็สวัสดีคุณผู้ชมพี่น้อง FC ทางช่องกันด้วยนะคะ คลิปที่ผ่านมาเนาะพี่น้อง FC เราลงแนวทางเลขวิ่งของแม่ลอยแล้วก็เลขวิ่งสูตร1สูตร2ให้แล้วนะคะ แล้วก็มามีตัวที่ชนกันนะคะพี่น้อง FC ชนกันที่1นะคะ แม่ลอยให้1กับ2นะคะ แล้วก็ สูตร1กับสูตร2นะคะ ได้6 7 1 9นะคะมีตัวที่มันชนกันอยู่นะคะคือ1ค่ะนะคะ ชนกันแล้วนะคะพี่น้อง FC ไม่แน่อาจจะมานะคะ อย่างงวดที่ผ่านมาก็ชนกันที่3ค่ะชนแล้วมานะคะ3มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ แล้วก็งวดใหม่นี้นะคะก็ชนกันที่1ค่ะนะคะส่วนมากทั้ง2แนวทางเนาะพี่น้อง FC ถ้ามันมีตัวที่ชนกันนะคะ ส่วนมากตัวนั้นจะมานะคะก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันดูเนาะพี่น้อง FC นะคะ เอาแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะคะแต่ว่า2แนวทางนี้นะคะ ปีนี้ก็ ยังเดินดียังเข้ากันต่อเนื่องทุกงวดนะคะยังไม่หลุดนะคะ ก็ดูเป็นแนวทางกันไปเนาะ สำหรับแนวทางใน นี้เนาะพี่น้อง FC เราจะลงแนวทาง ของ FC ไชยานะคะ ดูเป็นแนวทางกันไปนะคะ ของ FC ไชยาเนาะก็หลังจากที่เดิน ดีเดินยาวติดต่อกันมาหลายปีนะคะ ก็ ยังไม่พลาดเนาะพี่น้อง FC ยังไม่หลุดไม่พลาดนะคะ เพิ่งจะหลุด งวดที่ผ่านมานะคะ ของ FC ไชยานะคะ ติดบนล่างนะคะ7891นะคะหลุดนะคะไม่เข้านะคะแต่ว่า ติดล่างนะคะ เข้าที่3นะคะ2ตัวล่างออก32นะคะ ถือว่าติดล่างยังเข้าอยู่นะคะ แต่ว่าติดบนล่าง4ตัวนี้ หลุดนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะนะคะ มันก็จะต้องมีสักงวดหนึ่งแหละค่ะพี่น้อง FC ที่จะต้องหลุดนะคะ ก็ งวดใหม่ก็มากันแล้วเนาะพี่น้อง FC งวดนี้น่าจะเดินต่อนะคะ น่าจะต้องเดินต่อนะคะ งวดเก่ากับงวดใหม่นะคะ ของงวดวันที่1 เมษายน 2568 นะคะ ติดบนล่างนะคะ 8902 ติดบน 561 ติดล่าง 863 นะคะ ลองเอาเป็นแนวทางกันดูค่ะ อย่างงวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้อง FC ติดบนล่างก็หลุดนะคะ ไม่เข้านะคะ หลุดนะคะ ส่วน ติดบนก็ไม่เข้าเช่นกันนะคะ3ตัวก็ไม่มีมาให้เห็นเลยสักตัวหนึ่งนะคะ ติดล่าง3ตัวนะคะ มี3มาให้เห็นอยู่ค่ะนะคะ2ตัวล่างงวดที่ผ่านมาเลขออก32ล่างนะคะ ของงวดวันที่1 เมษายน 2568 นะคะ ก็ดูเป็นแนวทางกันไปเนาะพี่น้อง FC เดี๋ยวมีอะไรให้พี่น้อง FC ดูค่ะ แนวทางเลขวิ่งของแม่ร้อยแล้วก็เลขวิ่งสูตร1สูตร2นะคะ ที่เราให้พี่น้อง FC ดู งวดที่ผ่านมาเนาะ ที่เราให้ดูว่ามันมีตัวที่มันชนกันนะคะ ตัวที่ชนกันคือ3นะคะ เนี่ยสูตร1สูตร2นะคะ3นะคะ แล้วก็ของแม่ร้อยก็3เช่นกันค่ะพี่น้อง FC นะคะเนี่ยชนกันนะคะ มีตัวที่ชนกันนะคะ เหมือนกันนะคะ ก็มาอยู่นะคะ แล้วก็ของงวดใหม่นี้นะคะ มีตัวที่ชนกัน ค่ะ ที่มันชนกันเนาะพี่น้อง FC ตอนนี้นะคะ ที่ชนกันนะคะ จะมี1เลยนะคะ ของแม่ลอยเนาะ วิ่งบนล่างนะคะ สูตรที่2นะคะ1นะคะ ของแม่ร้อยก็1ค่ะพี่น้อง FC นะคะ แล้วก็ติดบนนะคะ1นะคะ ของแม่ร้อย2นะคะ ของ FC ไชยา มี2เช่นกันค่ะพี่น้อง FC นะคะ แล้วก็ สูตรที่2เนาะพี่น้อง FC สูตร1กับสูตร2เลยนะคะ6นะคะ6นะคะ9 6ค่ะพี่น้อง FC นะคะ9นะคะ1 1 1นะคะพี่น้อง FC 1จะมาหรือเปล่าเนาะพี่น้อง FC เนาะ เอาก็เป็นแนวทางกันไปเนาะพี่น้อง FC นะคะ แต่ว่าแนวทางเลขวิ่งของแม่ลอยนี่เอาไป วิ่งได้เลยนะคะ เลขวิ่งของแม่ลอยนะคะ ปีนี้นะคะงวดที่7แล้วนะคะพี่น้อง FC 6งวดที่ผ่านมานะคะ เข้าทุกงวดเลยนะคะ2ตัว มา1ตัวนะคะทุกงวดเลยนะคะ บางงวดก็มา2ตัวนะคะ งวดนี้เนาะพี่น้อง FC ก็เป็นงวดที่7แล้วนะคะของแม่ลอยนะคะ ลองเอาไปเป็นแนวทางกันดูนะคะ ใคร ชอบ1นะคะก็จับรูดเลยนะคะพี่น้อง FC ใครชอบ2ก็จับรูดเอานะคะ เราคิดว่าเลขวิ่งของแม่ลอยนี่น่าจะต้องมาอีกนะคะพี่น้อง FC นะคะ แล้วก็วิ่งบนล่างสูตรที่2ของเราเนาะ1นะคะมันไปชนกับของแม่ลอยเนี่ย เรามั่นใจว่า มันชนแล้วมันต้องมานะคะเพราะว่าส่วนมากเนี่ยทั้ง2แนวทางนี้เนาะพี่น้อง FC เนี่ย โอกาสที่มันจะพลาดน้อยมากเลยนะคะถ้ามันชนน่ะ ถ้ามันมีตัวที่มันชนกันเนี่ยตัวนั้นมันมา ทุกงวดนะคะพี่น้อง FC นะคะไม่ค่อยพลาดนะคะ คิดว่า1น่าจะมาแน่นอนนะคะ แล้วก็เป็นแนวทางกันไปเนาะพี่น้อง FC นะคะ เอาคลิปแนวทางนี้ก็ฝากกันไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้อง FC เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ้นุ้ยนับทรัพย์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ